สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้จะเป็นการแนะนำโปรโมชั่นสำหรับการสมัครแพ็กเกจของการเล่นเกมโดยเฉพาะคอเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกม ROV เกม Free Fire เน้นไปที่เกม Free Fire เป็นหลักนะครับส่วนเกม ROV นี้เล่นฟรีแล้วก็เกมอื่นๆอีกสี่เกมสามเกมสี่เกมรวมทั้งหมดห้าเกมที่จะได้เล่นฟรีเมื่อสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นโปรโมชั่นตัวนี้ โดยโปรโมชั่นตัวนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้า ดีแทค ในระบบเติมเงินส่วนบิลรายเดือนเนี่ยไม่แน่ใจว่าสมัครได้ไหมนะครับก็ลองสมัครดู อาจจะสมัครได้แต่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินกับโปรโมชั่นแพ็กเกจของการเล่นเกม เกม Free Fire เป็นหลักเน้นเกม Free Fire เป็นหลักนะครับแล้วก็เกมอื่นๆเล่นฟรีด้วยไม่เสียค่าเน็ตนะครับมีทั้งหมดห้าเกมที่เล่นฟรีเดี๋ยวก็จะไปคุยรายละเอียดกันว่ามีเกมอะไรบ้างทั้งห้าเกม ทีนี้ เมื่อเราสมัครแพ็กเกจตัวนี้แล้วนะครับเราก็จะได้กล่องมาในการเปิดลุ้น เกมเปิดลุ้นปืนเปิดลุ้นไอเทมต่างๆที่เขาใส่มาในกล่องของไอเทมนะครับ ซึ่งแต่ละ งวดแต่ละรอบอาจจะมีการแตกต่างกันบ้างไอเทมมันก็อาจจะแรงขึ้นบ้างนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่เป็นซิมเครือข่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินเนี่ยได้เล่นเกม Free Fire แบบสนุกมากยิ่งขึ้นแบบมันๆมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการมอบไอเทมปืนไอเทมนู่นนี่นั่นที่เราสามารถที่จะ ปรับแต่งให้เกมของเรานั้นเป็นเทพมากยิ่งขึ้นนะครับตามที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นของการสมัครแบบเจ็ดวันห้าสิบบาทอันนี้รวมภาษีแล้วนะครับเจ็ดวันห้าสิบบาท กดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สี่เก้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับอันดับแรกเลยก็คือได้เล่นเกม Free Fire ฟรีแล้วก็ได้เล่นเกม ROV ฟรีส่วนเกมอันนี้ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับเกมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงว่าชื่อเกมมีอะไรบ้างแต่สำหรับคอเกมเห็นรูปเกมตรงนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นเกมอะไรบ้างห้าเกมที่เล่นฟรีโดยไม่เสียค่าเน็ตแต่ถ้าเมื่อเราเมื่อไหร่ที่เราเล่นอย่างอื่นก็จะกินค่าเน็ต เงินถ้าอยู่ถ้ามีอยู่ก็จะหายหมดนะครับถ้าเราไปเล่นส่วนอื่นเพราะว่าเวลาเราเปิดข้อมูลมือถือแล้วเข้าเกมถ้าเกิดว่าเราเล่นเฟซด้วยเล่นเล่นเน็ตเล่นอะไรอื่นๆด้วยเล่นไลน์ด้วยนะครับมันก็จะทำให้เรานั้นเปลืองเงินเพราะว่าโปรโมชั่นตัวนี้เป็นโปรโมชั่นที่สำหรับการเล่นเกมอย่างเดียวเท่านั้น เอ่อเพื่อให้เราได้ไอเทมต่างๆด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เขาให้มาด้วยโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ดังที่บอกไปว่าเป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ จัดหนักเน็ตเต็มสปีด เมื่อก่อนเขาแถมเน็ตมาให้ด้วยนิดนึงนะครับ ว่าเวลาเราจะเล่นนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะได้ไม่กิน แต่รู้สึกตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาแถมเน็ตมาให้ด้วยหรือไม่ แต่เล่นเกม ห้า เกมเนี่ยเล่นฟรีแน่นอนนะครับ แล้วก็มีพวก Exclusive ของไอเทมเกมที่เขาจะให้มามีกล่องไอเทม นะครับ ว่าราคาไหนได้กี่กล่อง ราคาไหนได้กี่กล่อง แล้วก็มีไอเทมอะไรบ้างนะครับ ที่เราเขาจะให้มาในตัวกล่องนั้นเลย ห้า เกมที่ว่าในการเล่นฟรีนะครับ นี่ก็คือเกม Free Fire เป็นอันดับแรก แล้วก็เกม ROV เกม SpeedDrifter นะครับ เกม PUBG เกม Co-op ไอ้นี่นะครับ <laughs> นะครับ ก็มีทั้งหมด ห้า เกมตามในรูปนะครับ ตามในรูป ห้า เกมนี้เล่นฟรีแน่นอนเมื่อเราสมัครแพ็กเกจของโปรโมชั่นตัวนี้ เป็นลูกค้า ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า เมื่อกี้บอกไปแล้ว ห้าสิบ บาท เจ็ด วัน วี เอ ที แวต นี้ก็คือรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ แวต รวม แวต รวมภาษีเรียบร้อยแล้ว เป็น แพ็กเกจในการเล่น Free Fire Zero Rate ก็คือเล่นเกมฟรี พร้อมด้วยอีก ห้า เกม ยู แอล เอ็ม ห้า เกม ห้าสิบ บาท เจ็ด day เจ็ด วัน นะครับ ก็คือนาน เจ็ด วัน มีไอเทมเกม ให้เรา แล้วก็มี เล่นเกมฟรี ห้า เกม ดังที่บอกไปนะครับ กดดอกจัน หนึ่งห้าหก ดอกจัน ศูนย์สี่เก้า ดอกจัน แปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ใน ห้าสิบ บาทนี้เราดูด้านล่าง ดูด้านล่าง ห้าสิบ บาทนี้รับกล่องไอเทมจำนวน สอง กล่อง แล้วก็เล่นเกมฟรี ห้า เกม เกม Free Fire ROV SpeedDrifter PUBG กับ Call of อันนี้นะครับ ส่วน สองร้อยสิบ บาทรวมภาษีแล้วเล่นได้ สิบห้า วันนะครับ เป็น อ่า Free Fire Zero Rate L ยู แอล เอ็ม ห้า เกม ก็คือเกม Free Fire เนี่ยเล่นฟรี แล้วก็ มีเกมทั้งหมดอีก ห้า เกมที่สามารถเล่นฟรีโดยไม่เสียค่าเน็ต จำนวน สองร้อยสิบ บาทใช้ได้ สิบห้า วัน นะครับ กดดอกจัน หนึ่งห้าหก ดอกจัน หนึ่งเก้าเก้า ดอกจัน แปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ส่วน สองร้อยหกสิบห้า บาท อ่ะดูด้านล่างนิดนึงนะครับ สองร้อยสิบ บาทเมื่อกี้ได้รับกล่องไอเทมจำนวน หก กล่อง พร้อมกับเล่นฟรี ห้า เกม ห้า เกมตามในรูปตรงนี้ ดังที่บอกไป ห้า เกมมีอะไรบ้าง ทีนี้มาดูใน ส่วนของราคา สองร้อยหกสิบห้า บาท สามสิบ วันนะครับ สองร้อยหกสิบห้า บาทเนี่ยเล่นได้ สามสิบ วัน ก็คือ C Free Fire Zero Rate ก็คือเล่นเกม Free Fire ฟรี พร้อมแถมด้วยอีก ห้า เกมทั้งหมดในการเล่นฟรี จำนวนเงินที่สมัครแพ็กเกจนี้ก็คือ สองร้อยหกสิบห้า บาท เล่นได้ สามสิบ วันนะครับ พร้อมกับได้ไอเทม ซึ่งไอเทมตัวนี้ สองร้อยหกสิบห้า บาท ไม่บอกรายละเอียดนะครับ ว่าได้กล่องไอเทมจำนวนกี่กล่อง แต่มันก็น่าจะ หก กล่องขึ้น น่าจะ หก กล่องขึ้นนะครับ กดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันสองหกห้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก ส่วนหกร้อยสี่สิบ บาท อันนี้รวมภาษีแล้วนะครับหกร้อยสี่สิบ บาท สามสิบ วันเหมือนกัน เล่นเกม Free Fire ฟรี แล้วก็เกมอื่นๆอีกห้าเกมฟรี ดังที่บอกไปเมื่อกี้ห้าเกมที่เล่นฟรีทั้งหมดหกร้อยสี่สิบ บาท สามสิบ วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันห้าห้าเก้าดอกจันห้าเก้าเก้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมโทรออกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันห้าเก้าเก้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก มาดูด้านล่างนะครับเขาบอกว่าหกร้อยสี่สิบ บาทนี้ รับตั๋วสร้างห้องจำนวนสามใบ มีตั๋วในการสร้างห้องให้เราสามใบ แล้วก็มีกล่องไอเทมจำนวนสิบเจ็ดกล่อง อืมเยอะอยู่นะ สมกับราคาแหละ กล่องไอเทมจำนวนสิบเจ็ดกล่อง แล้วก็ได้เล่นเกมอื่นๆฟรีห้าเกมก็คือตามในรูป ตามในรูปที่บอกไปนะครับห้าเกมที่ว่ามีอะไรบ้างก็เนี่ยตามรูปเลย นักเล่นเกมคอเกมก็รู้นะครับว่าเห็นเห็นรูปสัญลักษณ์เนี่ยก็รู้เลยว่ามีเกมอะไรบ้างห้าเกมนะครับนี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นที่ ทุกท่านสามารถที่จะกดสมัครกันได้นะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้หรือกด stop ไว้ก่อนก็ได้นะครับว่ามีรหัสในการกดสมัครอะไรบ้างย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับห้าสิบ บาท เจ็ด วัน กดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สี่เก้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกสองร้อยสิบ บาท สิบห้า วันกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันหนึ่งเก้าเก้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก สองร้อยหกสิบห้า บาท สามสิบ วันกดดอกจันหนึ่งห้าหก ดอกจันสองหกห้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกหกร้อยสี่สิบ บาท สามสิบ วันกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันห้าเก้าเก้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับดูรายละเอียดด้านล่างว่าห้าสิบ บาทนั้นได้กล่องไอเทมจำนวนสองกล่องสองร้อยสิบ บาทนั้นได้กล่องไอเทมจำนวนหกกล่องสองร้อยหกสิบห้า บาทไม่ได้บอกว่าได้กี่กล่องแต่มันต้องเกินหกกล่องอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายอดเงินมันเยอะนิดนึง แล้วก็หกร้อยสี่สิบ บาทได้ตั๋วสร้างห้องจำนวนสามใบพร้อมทั้งกล่องไอเทมจำนวนสิบเจ็ดกล่อง นะครับ แล้วก็เล่นฟรี ห้า เกม ตามที่เห็นในรูป ทีนี้เรามาดูกันนะครับที่เป็นภาษาพม่า เมื่อกี้ให้ดูที่เป็นภาษาพม่า อันนี้เป็นของก่อนหน้านั้นมานะครับ ก็จะมีแถมปืนนี่แหละ ห้าสิบ บาทแถมปืนแล้วมีกล่องไอเทมจำนวน สอง กล่องนะครับ นี่ครับ ห้าสิบ บาท รับกล่องไอเทมจำนวน สอง กล่องนะ กล่องไอเทม นี่คือกล่องไอเทมสำหรับเกม Free Fire นะครับ เน้นของเกม Free Fire ส่วนเกมอื่นๆได้เล่นฟรี โปรโมชั่นตัวนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับเกม Free Fire เท่านั้น ได้กล่องไอเทม นี่คือกล่องไอเทม ถ้า ห้าสิบ บาทได้กล่องไอเทม สอง กล่องนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้ได้ปืน ปืนตัวนี้ ปืนตัว ปืนตัวนี้เป็นเป็นโปรของเดือนมิถุนายน ไม่ใช่ เดือนเมษายน สองห้าหกสี่ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เพิ่มปรับขึ้นมาเป็นตัวนี้ ปืนตัวนี้นะครับ ปืนตัวนี้ เอ็ม แปด สอง สอง แปด หรือ สอง บี นะครับ ดราก้อนมุด ใช่ไหม ผมไม่ถนัดในเรื่องของเกมนะครับ ระยะบวกหนึ่ง อัตราเจาะเกราะบวกหนึ่ง แล้วก็อัตราความเร็วเคลื่อนที่บวกหนึ่งหรือลบหนึ่งนะครับ แล้วก็คือกล่องไอเทม สอง กล่อง ได้ปืนตัวนี้ก่อนนะ หลังจากนี้มานิดนึงนะครับ เขาบอกว่าโปรโมชั่นตัวนี้กล่องอันนี้ ปืนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด เมษายน พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ราคานี้ สี่สิบเก้า บาท รวมภาษีก็คือ ห้าสิบ บาทนะครับ กดดอกจัน หนึ่งห้าหก ดอกจัน ศูนย์สี่เก้า ดอกจัน แปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ได้โปรโมชั่นปืนนี้ แล้วก็มาใหม่ล่าสุดนะครับ วางใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเห็นอยู่ตอนนี้ที่เขาโปรโมทกันอยู่นะครับ ของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงิน โปรโมชั่นแพ็กเกจเกม Free Fire เมื่อสมัครแพ็กเกจ ห้าสิบ บาท เจ็ด วัน ก็ได้ปืนตัวนี้ ชื่อทอมสัน ใช่ไหม ชื่อปืนว่าทอมสัน ดากอนโหมด มูด โหมด มูด บูบ มูด อะไรนี่แหละนะครับ อัตราการยิงบวกหนึ่ง ความเร็ว reload ลบหนึ่ง magazine บวกสองนะครับ นี่คือรายละเอียดที่เขาบอก แล้วก็ได้กล่องไอเทม สอง กล่องสำหรับ เจ็ด วัน กล่องไอเทม สอง กล่องสำหรับ เจ็ด วัน กล่องไอเทม กี่กล่องอะกล่องไอเทม สอง กล่อง ห้าสิบ บาท สองร้อยสิบ บาทได้กล่องไอเทม หก กล่อง หกร้อยสี่สิบ บาทได้กล่องไอเทม สิบเจ็ด กล่อง แล้วก็ได้ตั๋วสร้างห้อง สาม ใบ นี่คือในส่วนของโปรโมชั่นที่ออกมาตอนนี้ในเรื่องของโปรโมชั่นปืน ปืนเทพเทพรัวรัว เจอต่อเจอตัวตัวมีหนาว ปืนเทพฟ้าประทาน ได้ตัวนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าวันที่บันทึกคลิปก็คือวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเขาออกโปรโมตตัวนี้ในเพจนะครับ ของ ดี แทค หรือมีการกระจายของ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 ข้อมูลตัวนี้นะครับ วันที่ผมเห็นวันที่ เจ็ด ผมไปดึงข้อมูลมา แล้วก็นำมาอัดคลิป บันทึกคลิปให้กับสาวกของเกม Free Fire ได้ ได้ได้นำมา กดสมัครกันนะครับ เพราะว่าแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เป็นแพ็กเกจสำหรับเกม Free Fire เป็นแพ็กเกจปืน เป็นแพ็กเกจไอเทม ของเกม Free Fire ส่วนเกมอื่นๆนั้นเขาแถมให้เล่นฟรีเฉยๆ ไม่มีไอเทมให้นะครับ มีไอเทมเฉพาะเกม Free Fire อย่างเดียว เพราะฉะนั้น ขอสาวกเกม Free Fire ที่ใช้ซิมในเครือข่าย ดี แทค ก็สามารถที่จะเติมเงินเข้าไปในเบอร์ แล้วก็กดรหัสตามรหัสที่เห็นตอนนี้ได้เลยนะครับ จะเอาแบบราคากี่บาท เอาแบบกี่วัน ก็เติมเงินเข้าไป แล้วก็กดรหัสตามที่เห็นด้านหลังได้เลยนะครับ นี่คือโปรโมชั่นที่นำมาฝากทุกๆท่านกันในตอนนี้ที่ออกมา กันอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่ง คุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะไปติดต่อสอบถามหรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล นะครับ สาขามะนัง เขาจะมีความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรออกมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับ ปืน ของเกม Free Fire หรือจะเป็นเกี่ยวกับโปรโมชั่นเน็ตอื่นๆ ของเครือข่าย ดี แทค เครือข่าย TrueMove เครือข่าย เอ ไอ เอส เครือข่าย Penguin เครือข่าย ไม นะครับ ก็เราก็จะได้รู้เกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆ ที่ออกกันมาใหม่ๆ ไปติดตามไปกดถูกใจเพจตั้งไว้เลยนะครับ ของเพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ จังหวัดสตูลสาขามะนัง แล้วคุณผู้ชมจะไม่พลาดเกี่ยวกับเรื่องราวการอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่มันใหม่ๆ เกี่ยวกับวงการของอินเทอร์เน็ตมือถือ แล้วก็เกี่ยวกับ ข้อมูลของ โปรโมชั่นปืนที่ออกมาใหม่ๆของเกม Free Fire ในเครือข่าย ดี แทค ระบบเติมเงิน นะครับ คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายละเอียดเลย เพราะฉะนั้นก็ กดติดตามกันได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีข้อมูลที่จะสอบถาม ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบคำถามให้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลย สอบถามอะไร สอบถามเรื่องไหน ก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ